ผมจะไม่เรียกมันว่า bad idea นะ ผมอาจจะเรียกมันว่า bad timing มากกว่า idea ที่ถูกคิดขึ้นมาแล้วครับ ผมเชื่อว่ามันเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณ ที่คุณต้องเห็นอะไรบางอย่าง ถ้าวิเคราะห์ตามหลัก marketing คือคุณอาจจะวิเคราะห์ SWOT analysis มาแล้วคือ SWOT ใช่ไหม Strength Weakness Opportunity แล้วก็ Threat ก็คืออันนี้ไปศึกษาเชิงลึกกันอีกทีแล้วกันนะครับ มันเป็น marketing ขั้นพื้นฐาน จุดแข็งจุดอ่อนโอกาส แล้วก็อุปสรรคอะไรต่างๆ ในการทำธุรกิจ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกัน คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้น มันจะได้ไม่ลงลึกเป็นเชิงทฤษฎีทางการตลาด ใครเคยคิดบ้างอยู่ดีๆว่าจะ มี service เกี่ยวกับ wellness ของคนชรา เมื่อก่อนไม่มีใครคิดหรอกครับ เพราะเรารู้สึกว่า perception มันคือบ้านพักคนชรา ไม่มีใครอยากส่งพ่อแม่ไป หรือต่อให้เราเป็นคนชราเราก็ไม่อยากส่งตัวเองไปเช่นกัน แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่บ้านพักคนชราที่เราเคย perception กันแบบสมัยก่อน มันคือ wellness คนที่สามารถเอาตัวเองไปอยู่ในนั้นได้ หรือส่งคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณย่าไปอยู่ในนั้นได้ นี่คือใช้สตางค์เยอะมากนะครับ เพราะมันคือการบริการที่สะดวกสบาย และกลับกลายเป็นว่าธุรกิจนี้สามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล idea เนี้ยถามว่าสมมติถ้า 20 ปีที่แล้วอ่ะ มันอาจจะเป็น bad idea ก็ได้ แต่ณวันนี้ มันดันถูก timing ครับ มันจึงเป็น good idea ทางที่ดีที่สุดครับ คุณคิดไว้เยอะครับ เก็บไว้เป็นคลัง Data ในหัวของคุณว่าคุณเคยคิดอันนี้แบบนี้ไว้ คุณเคยคิดว่าจะทำธุรกิจแบบนี้ จะทำสินค้าแบบนี้ มันอาจจะยังไม่ถูก timing ในวันนี้ครับ แต่ต่อไปถ้าคุณมีความคิดนี้อยู่ในหัว พอมันเกิดอะไรขึ้นมา คุณจะสามารถเปิดลิ้นชักความคิดของคุณเนี่ยและหยิบจับออกมา และประยุกต์ประกอบต่อกันเป็นเลโก้ แล้วออกมาเป็นสินค้าใดสินค้าหนึ่ง หรือว่าธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งที่มันตอบโจทย์โดยทันที นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับที่ทำให้คุณเห็นว่าสุดท้ายคุณควรจะมีคลังข้อมูลเอาไว้ในหัว